สิ่งที่ได้รับมากกว่าเรื่องของกีฬาก็คือความผูกพันนะครับระหว่างบ้านกับวัดนะครับระหว่างเด็กกับวัดนะครับและระหว่างผู้ปกครองกับวัดนะครับระยะเวลาที่ทำกิจกรรมในเรื่องนี้เราก็ได้ มวลชนเข้ามาในวัดมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเด็กๆที่อยู่ข้างหลังไม่ว่าจะเป็นผู้ปกครองของเด็กก็เข้ามามีส่วนร่วมในกิจกรรมงานของวัดมากขึ้นเนี่ยครับคือวัตถุประสงค์ที่ผมทำทีมฟุตบอลขึ้นนะครับแล้วก็เราก็เดินสายแข่งขันกันในสุราษฎร์ธานีและก็จังหวัดใกล้เคียง2 ปีที่ผ่านมาก็สมหวังบ้างผิดหวังบ้างก็ปะปนกันไปนะครับในการแข่งขันก็ได้รับงบประมาณจากญาติโยมนะครับที่ถวายอาตมามาแล้วก็หน่วยราชการในพื้นที่นะครับองค์การบริหารส่วนตำบลก็มาปรับปรุงสนามให้ใหม่นะครับในส่วนนี้นะครับ
มาฝึกซ้อมที่นี่นานหรือยังคะ
นานแล้วครับ
อ๋อทำไมถึงมาฝึกซ้อมที่นี่
ได้อะไรหลายอย่างครับ ได้ทำกิจกรรมในวัด ได้ซ้อมฟุตบอลสนุกสนานเวลาว่าง
แล้วพระอาจารย์สอนอะไรบ้างคะ
สอนหลายอย่างครับ เรื่องอ้อมหลังสอนทุกอย่างครับ
ทำให้เราได้ใช้เวลาว่างเป็นประโยชน์
ครับ
เริ่มฝึกซ้อมจริงจังนี่มากี่ปีแล้วคะ
ประมาณปีครับ ปีได้
พ่อแม่ดีใจไหม
ดีใจครับที่มีพระมาสอนให้ และพาไปแข่ง
พาไปแข่งชนะบ้างไหม
ชนะบ้างแพ้บ้าง
คนโน้นล่ะคะ รู้สึกไงบ้างคะมา เล่นฟุตบอล
รู้สึกดีใจครับได้ห่างจากพวกเกมยาเสพติดทั้งหลายครับ
มาซ้อมฟุตบอลนานยังคะลูก
มานานแล้วครับมาตั้งแต่เริ่มสโมสรเลยครับ
แล้วเริ่มแรกพระอาจารย์สอนอะไรบ้างสอนแทรกอะไรไปในฟุตบอลบ้าง
สอนบางทีก็มีช่วยเก็บขยะช่วยกวาดวัดลานวัดครับ
เป็นการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ใช่ไหม
ครับ
แล้วอยากจะเชิญชวนเพื่อนๆยังไงบ้างคะในการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์
อยากให้เพื่อนๆมา มั่วมาอยู่กับกีฬาไม่ต้องมั่วกับยาเสพติดครับ
อยากจะฝากอะไรเพื่อนๆบ้าง
อยากบอกให้เพื่อนๆใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ครับ เช่นมาอยู่กับวัดเล่นกีฬาต่างๆครับ